กูเห็นกูเห็นกูเห็นกูอยู่ข้างหลัง
หน้าแตกสองพี่
มึงจะอุ้มพวกกูทำไมกูถามมึงไงไอ้เหี้ย
I got my head I got my head
เออเอาดิเหี้ย
I got my head
มึงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ไอ้เพื่อนกูไอ้ตายไอ้เหี้ยนี่เวลาตายเองไอ้ตาย
มันอยู่ไหนไปไหนแล้วไอ้สัตว์มันไปไหน
รอยเหี้ยอะไรเสียงเงียบไปคนเดียวไอ้สัตว์
ตอนนี้พี่มันเล่าของเพื่อนมันจะหยอกพี่อย่ารถหน่อย
ผู้
ป้าบ๊อบ
อยู่
ไม่จำเป็นไม่ต้องไปไกลนะถ้าไม่จำเป็น
ไอ้บาบัสบาบัสไม่ต้องเอาไปเยอะเว้ย
ข้าทหารพี่
ไม่ใช่เคสเพื่อนนะอันนี้เขาเขาอุ้มอยู่หรือเปล่าที่เขาบอกว่าอยู่ใคร
อ๋อ
อดหมด
ผมเห็นในเมืองสองคันเลยพี่
กูบอกเนี่ยเพื่อนป้าที่สวนไว้เมื่อกี้นะสวนเบนซ์อะ
กวนอ่ะคืออะไรคือ
มันเล่นในเมืองว่ะโชคฮัลโหล
ผมหาอยู่พี่แต่ยังไม่เจอพี่แต่ใกล้อยู่พี่
ไอ้เยอะพี่
เกมนะเว้ยผมเกมแต่ผมรอดนะเว้ยพี่
อะไรพี่
แล้วมึงเอาศพออกไปทำไมอ่ะ
มันมีมันมีกี่เซตอะน้อง
ที่จังหวะนั้นนะพี่
ไม่ต้องไม่ต้องเอาศพออกมานะเว้ยไม่ต้องเอาศพออกมานะเว้ยยัดเข้าไปในบ้านเลย
เซตแรกนี่คือจะเออตอนไหน
ไม่ชัวร์พี่
เยอะ
อะไรนะ
เซตแรกมันใกล้เอ่อแล้วพี่
เคสหอถุงโคตรเยอะอ่ะ
โคตรเยอะอ่ะ
เยอะ
แค่พังสู้ๆไว้สู้ๆไว้
อุ้มได้แต่แต่แบบไม่ต้องเล่นลำบากอะเล่นสบาย
เมื่อกี้มันมั่นใจจัดเลยมันมั่นใจจัดเลย
จริงไอเซอ้างนี่พูดอย่างเดียวนะฝีมือไม่มีเลยอะ
แต่ขอให้ไอ้นี่ไม่ใช่หรอรีตำรวจไม่ใช่หรอ
มีอะไรไม่รีอ่ะไม่มีเลย
ไอ้
เกี่ยวอะได้นะ
ปุ๊บเออให้หมดอ่ะปล่อยเออ
ไปเอออะไร
ปล่อยเออตำรวจให้หมดอะตรงนั้นอ่ะ
ไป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 
เหลี่ยมดีนักเอ้ยที่บ้านอะตลออะตลอตลอ
กันไหมเอาไหมเอาไหม
ตลอที่บ้านปล่อยเออนะไม่ต้องชุบอะไรงั้นนะ
เออเลย
โอ้เพื่อน
พี่แต่แต่มันเจลเวลาออกคุกเองนะใช่ป่ะมันดันเจล
เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมตลอมันเหลี่ยมมันชุบมันชุบ
ตลอ
ให้โอกาสแล้วไงก็ให้โอกาส
ผมโดนนะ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 บ้านบ้านเขาได้ป่ะบ้านเขาได้ป่ะ
ได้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 มา
ไม่มึงเอาศพไว้ในบ้านเลยมึงจะเอาออกไปทำไมไอ้เหี้ยตลอมันนอนเอ๋ออยู่ในบ้าน
บ้านก็พอพี่ผมและอ้อนเวก็พอพี่
ไม่ต้องเอาศพออกไม่ต้องเอาศพออกเอาไว้อย่างในน่ะ
ไว้ในบ้านนะผมไว้ในบ้านศพแอลเค
มาเมาเมาเมาตลุดได้นะสองคัน
ตลอนไม่ได้หรอ
ตรงไหนตรงไหน
วันนี้วันอะไร
ปั๊มดีจีปั๊มดีจีสองคัน
ไปเราจะถึงแล้ว
วันนี้วันอะไร
พี่หน้าผม
วันบูชาหนูเหรอ
เตเดียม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 
บูชาหมูหรือเปล่าวันบูชา
สองคันทางทางมาบ้านเราทางมาบ้านเราเลยสองคัน
ไปไปอยู่ไหนไปนึงไปนึงนะไปนึงไปอยู่ไหนแล้วไปอยู่ไหนอยู่ไหนแล้วไปครับ
ตรงเตเดียมพี่ยางแตกยางแตกหนึ่ง
เตเดียมเตเดียมโอเคเตเดียมกูเราไปเตเดียม
ตรงเตเดียมเลยพี่คลองเตเดียมเลย
เตเดียมเลยโอเค
ไปหน่อย
อยู่ในคลองใช่ป่ะอยู่ในคลองใช่ป่ะ
คลองคลองคลองยางแตกหนึ่งพี่แท็กขาวแท็กขาว
เฮ้ยกูลงคลองโอยานะ
ไม่จีไปไหนแล้วปั๊มปั๊มไม่จีไปไหนแล้ว
กูเห็นกูเห็นกูเห็นกูอยู่ข้างหลัง
หน้าแตกสองพี่
สวยสวยสวยน้องกูมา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 
ศพศพผมแคสแต่มันรีเมคยังไงอะ
ไปรีเมคเลยครับรีเมค
คอโอยะเป็นคอโอยะคอโอยะ
พวกกูทำไมไอ้สัตว์ฮะมึงจะอุ้มพวกกูทำไมกูถามมึงไงไอ้เหี้ยมึงจะอุ้ม
สามคนน่าจะรอ
ไอ้เหี้ยตายไปเลยงจะอุ้มทำไม
มึ
เอ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
อันนี้ไป
กูถามมึงเนี่ยมึงจะอุ้มพวกกูทำไม
เอามาดิเอามาดิ
ไอ้สัตว์กูเอามึงแน่
I got my head I got my head
เออเอาดิเหี้ย
I got my
ไอ้เหี้ยมึงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมึงจะอุ้มพวกกูทำไมไอ้สัตว์มึงโดนกระทืบตายเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยขยะ
เหี้ย
อุ้มพวกกูเหรอไอ้สัตว์ตลกแน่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 ไอ้น้องไอ้ตายมึงตายแน่มึงตายแน่ไอ้เหี้ยพวกมึงตายแน่มึงตายแน่มึงตายแน่เหี้ยมึงตายมึงตายแน่คนบ้ามึงตายมึงตายแน่มึงตายมึงเจ็บตัวตายได้เลยเหี้ยไอ้สัตว์อุ้มกูทำไม
เหี้ย
เด็กเหี้ย
ไปเดียวไปเดียว
เฮ้ย
เอ้ย
ยังอึดอยู่เหรอเฮ้ยมึงกัดฟันเหรอเฮ้ยเหี้ยเอ้ยเอ้ยเอาเอา
แต่ว่า
ไอ้เหี้ยอย่ามาไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
แต่เพื่อนกูให้ตาย
ตายเองนี่เราตายเองไอ้ตา
แต่เพื่อนกู
เฮ้ย
เหี้ย
แล้วกูตายสามตายสี่ตายห้าตายหกตายเจ็ดตายแปด
ภาพเริ่มไม่ใช่
ออกไอ้ควายทุเล่ไอ้เหี้ยเตรียมเวลาหัวเตงเลยสัตว์อุ้มก็ขากเล่นที่อะไรเก่งวะวะมึงไม่มีอะไรเก่งสักอย่างไอ้เด็กเหี้ยไอ้เด็กเชี่ยไม่มีอะไรเก่งสักอย่างไอ้สัตว์
ไม่มีใครช่วยมึงได้หน้าขยะไอ้สัตว์เหี้ยหน้าเน่าเหี้ยหน้าเน่า
ใครจะช่วยมึงได้อุ้มมันไปอุ้มมันไปอุ้มมันไปดิอุ้มมันไปดิ
อะไรเหี้ย
ผมชุบหน้ากากน้ำเงิน
เหี้ยเอ้ยเป็นไฮไลท์เลยอ่ะสามสิบหนึ่งเอาไม่ลง
อ้าวไอ้เหี้ยส่งไปไหนอะ
อีโมกันเอง
ส่งไปไหนวะส่งไอ้กูตายว่ะมีอาหารวะใครมีอาหารบ้าง
มีพี่เมาพี่เมา
พี่เอาขยะไปกองอะขยะ
เรียกอะไรพี่เรียกอะไร
แปดหกแปดหกแปด
ไอ้ขยะไอ้เหี้ยควายไอ้โง่อุ้มก็โง่ไอ้เหี้ยกระจอกขยะไอ้สัตว์
เฮ้ยมึงด่าใคร
มันอยู่ไหนไปไหนแล้วไอ้สัตว์
พี่บ๊อบหน่อย
มันไปไหน
เฮ้ยศพ
เนี่ยนี่เปล่านี่เปล่าคนนี้เปล่าไอ้เหี้ยเนี่ย
เด้งดิมึงเด้งดิ
นี่ป่ะนี่ป่ะนี่ป่ะเนี่ย
เออออกไปเลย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 
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้โชคเอาไปเพื่อน
ขึ้นมาพี่มึงก็อุ้มสิ
เจอกูเหี้ย
เราอุ้มอยู่เยอะป่ะเราอุ้มอยู่เยอะป่ะ
เจอกู
เยอะพี่
เอาโดนถอนไอ้สัตว์
อะไรก็ไปแฮด
บ๊อบไปพากูไปไปกลับบ้านเปิดรถ เฮ้ยบ้านเซตดีๆนะบ้านเซตดีๆนะบ้านอ่ะ
พี่แจ๊คตำรวจตายหมด
สวยน้องสวยน้องชายพี่พี่กำลังกลับ
มีตลออยู่บน
พี่ตื่น
มีมีมีตลออยู่บนเขาคันหนึ่งนะ
พี่ตื่นจากด่านพี่ตื่นจากพี่ตื่นจากด่านฟ้าเฮียพี่ตื่นจากความตายไปแล้วน้อง
บ้านด้วยนะว่ามันจะถ่าย
เจอเจอเจอเพื่อนเจอเพื่อน
มันไง
เจอเพื่อน
ไอ้เหี้ยแต่มันเสียงมันหายไปมันก็ชัดเมื่อวาน
ปกติอ่ะ
ว่ามันโดนหนึ่งเคสเคสเดียวไอ้เหี้ย
หนีเอาหนี
เรายังยังมีโดนอุ้มอยู่อีกเหรอไม่เห็นเคสขึ้นเลย
ไม่มีแล้วพี่
ไม่มีไม่มี
แล้วแล้ว
แม่ก็มีเคสเดียวไม่เหรอเมื่อกี้
กลับแล้ว
ได้ใครอ่ะ
มันมาคันเดียวมันมาคันเดียว
ไอ้แจ็คอะ
เออเคสเหี้ยแจ็คอะ รอยเหี้ยอะไรเสียงเงียบไปคนเดียวไอ้สัตว์
ตอนนี้พี่มันเล่าของเพื่อนมันจะหยอกพี่
ในบ้านเด็ดไหม
สุดยอด
ช่วยหน่อยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอากุญแจรถตำรวจไว้ไว้ที่พี่บ๊อบเลยนะ
เอ้าได้ไงครับเนี่ย
ไอ้อีกพี่ยังไม่ได้คืนรถไง
คืนไปแล้วคืนไปแล้วคืนแล้วคืนแล้ว
เซ็ตหย่อพี่วันนี้มาโดนเซ็ตหย่อ
คืนไว้ที่ใครอ่ะ
ละคืนไปที่ใครละเอาเองนะ
ใครจะไปหาเจอ ตั้งเยอะตั้งแยะ ก็ใช้
เราตีเราเราเราตีมันต่อจากตำรวจแค่ไม่ถึงสิบนาทีอะ
ใช่ใช่ใช่
ชิวดิงี้ชิวดิ
ตายบึ้มพี่ตายบึ้มอ่ะ
ไปยิงไปยิงยิงให้
แต่เราเล่นกากบ้านชิวๆได้เลยพี่กากบ้านชิวๆเลยอ่ะ
เดี๋ยวตำรวจเขาจะเออพี่ไม่ได้ว่าไง
มี เอ็ม เจ ดำคันหนึ่งมาหน้าบ้านเรานะกลับไปแล้ว กำลังลงเขาไปคันหนึ่ง
ตัวเอ้ยอย่าบังพอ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 
ไม่เขาไปไอ้เหี้ย
มันหนีมันหนีเรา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  ได้ไหนได้ไหนได้ไหน
มันอยู่หน้าบ้าน
ศพไปไหนอะ
เขาอยู่กับผมครับเขาอยู่กับผม
เข้ามาก่อน
อะไรครับอะไรทำอะไรครับทำอะไร ทำอะไรครับ
รอยิงรอยิงรอรอ
เฮ้ย
ล้มล้มล้มมาล้มมาล้มมาล้มยิงรออีกกับยิงยางล้มแล้วล้มแล้วกับยิงยาง
เคลียร์รถหน่อยเคลียร์รถในบ้านหน่อยฮะคนไม่ได้
เคลียร์รถที่ไม่ได้ใช้
เขายิงยางครับเขายิงยางครับรวบเลยรวบผมว่าควรรวบครับ
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
เคลียร์รถหน่อยได้ไหม
เคลียร์รถหน่อย
ผู้
ป้าบ๊อบ
ขัดไม่ขาดเนี่ยวัยรุ่น
ไม่รู้ใจร้อนครับไม่รู้ใจงั้นแหละ
แปะ
โอ้
แปะ
ถึงตอนนาทีเออแล้วเนี่ย
เคลียร์รถในบ้านหน่อยใครไม่ใช้รถ
เข้ามาแล้วรีเมคใหม่นะ ไอ้กะทากะทากะทากะ
ได้ได้ได้ครับ
โอเคครับเดี๋ยวรอเซฮายเข้ามาแล้วก็รีเมคกันใหม่
เซฮายทำไมกะ
เอ่อไม่เวลา
แจ็คมันเอาพี่ก่อนเลยไงมาตีพี่ตายมาก่อนเลยไง
อะไรนะครับ
อะไรใต้บ้านเอาขึ้นมา
ครับพี่เลย
มานะหอมานะหอมาหน้าบ้านแล้วนะ
อะไรนะ
หอมาหน้าบ้าน
เซฮายทำไมนะเซฮายทำไม
ครับตำรวจอ่ะเตรียมด้วยเตรียมด้วยเดี๋ยวมันมาใหม่แน่รอเลย
เด้งมันเด้งอะไรนะครับ
คนอุ้มมาบอกในวอเตรียมเลยบอกในวอเตรียมเลย
แต่แต่ตอนนี้
ก็เลยให้ตม
เยอะมากเกินสิบเกินสิบเกินสิบ
พ่อใหม่ก็ได้แล้วไม่ใช่เหรอ
เยอะเยอะ
ลองแล้วลองแล้วไม่ไม่หายไม่หาย
ครับ
อากา
ขอโทษครับขอโทษครับ
ตำรวจตำรวจเขาเรียบเราครับพี่ตำรวจเขาเรียบเรา
ไม่เป็นไรต่อยเขาเรียบแล้วเราขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับขอโทษ
ครับขอโทษครับสังคมมันเปรียบครับ